โลกและจักรวาล พูดคุยกับเราเสมอ แต่เราไม่ได้ยิน เพราะปรับคลื่นไม่ตรงกัน เมื่อคนจักรวาลโลกปรับจูนคลื่นความที่ตรงกันนั้นได้ มันจะดึงดูดคลื่นการเสกสร้างให้เราสมปรารถนา และเป็นผู้รู้ที่ไม่เพลี่ยงพล้ำวิธีปรับจูนคลื่นความถี่ให้ตรงกับจักรวาลก็คือ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันขณะ และความเป็นธรรมชาติเดิม นั่นคือต่อท่อตรงกับแหล่งที่มา จึงเต็มเปี่ยมด้วยสติและปัญญา ประการที่สองคือยกคลื่นแรงสั่นสะเทือนของเราให้สูงขึ้น ด้วยความสุขสงบ ความเบิกบานความรักความกตัญญูความยินดีปรีเปรม ประการที่สามคือฟังสัญญาณจากภายใน เช่น Higherself กับ Innerself หรือจิตเดิมแท้โดยจักรวาลจะสื่อสารผ่านความสอดคล้องภายในเรา ประการที่สี่คือความเชื่อมั่นตนเองและจักรวาลปล่อยวางสิ่งที่ต่อต้านพื้นที่หัวใจเปิดประตูให้จังหวะของจักรวาลหลั่งไหลมาพื้นที่หัวใจของเราจะมีที่ว่างให้กับภูมิปัญญาระดับสูง ของ Higherself โดยคลื่นต่ำใดๆมิอาจแทรกแซงเราได้